คำถามบอกว่ามีวิธีไหนที่จะโน้มน้าวให้ใจเมตตาแท้จริง อะไรคือสิ่งที่ทำเป็นจุดเริ่มต้นคือความสุขนะครับ ถ้าไม่มีความสุขเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย ไม่มีทางนะที่คุณจะมีเมตตาที่แท้จริง เพราะเมตตาเนี่ยก็คือการเผื่อแผ่ความสุขนะไปให้คนอื่นนะครับ ไม่ใช่เผื่อแผ่ไอ้ความทุกข์หรือว่าความอาฆาตแค้นไปให้เอ่อ ไป ออกออกทิ้งทิ้งออกไปนอกตัวไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือการที่เราแผ่เมตตาเนี่ย นะ สิ่งที่คนไม่เข้าใจที่จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ตรงนี้นะ ตราบใดที่คุณยังฟุ้งซ่านตราบใดที่คุณยังรู้สึกถึงอาการนะไอ อาฆาต พยาบาทอยู่เนี่ยตราบนั้นเนี่ยคุณจะไม่มีทางที่จะแผ่เมตตาได้อย่างจริงใจ นะต่อเมื่อคุณสวดมนต์หรือว่าเจริญสตินั่งสมาธินะหรืออย่างที่พระพุทธเจ้าสอนพิจารณาว่ามันเป็นอาการป่วยทางจิตนะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทิ้งเชื้อโรค ลงไปวางได้ลงไปวางกองได้อันนั้นใจเบาไอ้ความเบาใจนั่นแหละที่มันจะเป็นใจจริงที่จะแผ่เมตตานะ